เ้ยนั่งเศร้าทำไมวะประสิทธิโชคใช่มีพวกมึงเท่านั้นแหละที่ให้เกียรติกูไม่เรียกกูว่าไอ้เตี้ยกูกลับไปนอนกัดีแล้วแม่น่าออกมาดรนลเลยกูแมงเนี่ยถ้ากูรู้ว่าเจ้าของร้านเป็นคนแค่กูจะทำงานหนักขึ้หวยแลไวจะมาทำไมอ่ะไม่ต้องมาเริ่มอยู่อยู่แล้วโถเธอเธอไว้ใจหน่อยดี ต้องหาทางแก้แค้นไอ้คนที่มันไม่เรียกกูประสิทธิชอบเี่ยะ ทุสมึงกูจะหลอกให้คนตูดลุกตั้งเป็นหน่อไม้ฝรั่งเลยในฐานะที่ไม่เรียกกูประสิทธิโชคไอ้บอยก่อนเลยมึงแหม่ไปใต้สะพานก็ได้นี่ไอ้สัตว์เตี้ยตกใจหมดเลยไอ้หมึ่นโมนี่ฮะ ผีมันต้องมีเลือดนี่ว่านนเงินเดี๋ยวก่อนให้กูคิดก่อนถ้ามันกินเลือเราก็เข้าหาไม่ต้องมาเสือกสอนกูหลอกกูเล่นกินเงินกันนะเว้ย ใส่ยังนะก็ไม่พอ ต้องใช้เทคนิคเพิ่มนานไงกูว่าแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่มาเก็บเลยโอ้โหทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่นี่ของกูหลังเดียวหรือทั้งหมู่บ้านวะเนี่ยฮะเดี๋ยวพวกนี้มามาเก็บกูจะแดกให้หมดเลยโอ้โหผีหัวขากไว้โอ้โหอะไรน่ากลัวอย่างนี้ไี่ผีหัวขากต้องเชออังนี่ละผีหัวขากอุ้ยน่ากลัวน่ากลัว วิ่งไป,ไ,ไปเลยทุกทยไปเลยเดี๋ยวป่านโดนมีตัวเปล่าวะแม่งเอาเส้นใหญ่เลยเอ่าอ่าอ่อ ไอ้สัตว์เลยไปหาหมอก่อนดีกว่าไหมมันให้พามารดน้ำมน์ครับหลวงพ่อสภาพอย่างเงี้ยน้ำมน์เอาไม่อยู่หรอกโถไอ้เตี้ยอกสูตายละไอ้สัตว์ไปหาหมอดีกว่าประเสริฐโชคเฮ